สวัสดีค่ะ ชื่อขนุนค่ะ อยู่โรงเรียนวัดใหม่อมตรสค่ะ สถานการณ์โควิดนะคะ หนูก็จะช่วยยายขายของ นอกจากนี้นะคะ หนูก็จะมีการเล่นเกม และไปวิ่งเล่นกับเพื่อนข้างบ้านที่บริเวณสวนค่ะ ช่วงนี้นะคะ หนูขอให้พี่ๆทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ บ๊ายบาย